เอา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วก็เด้อค่ะ กับครูพันตุลากันเมื่อนี้กะฮอดยามแมลงก็มาให้อาหารแมวค่ะ หลังจากที่ไปถ่ายคลิปอยู่ให้อยู่นานะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้มันอีกก่อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามเอ้ยโอ้โทษโทษขอโทษขอโทษลูกโอ้ขอโทษลูกขอโทษแม่ไม่เห็นโอ้ ครับผม โดนหาง อึ๊บอ่ะ กินเลยลูกกินเลยกินเลย อร่อยครับ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยเลยครับ อ่ะกินเลยลูกกินเลยไปแล้ว เสือทองไปแล้ว อ่ะคุณฤทธิ์จับมากินหน่อย จับมากินหน่อย นี่ค่ะแมวคุมพันมีอยู่ มีอยู่เจ็ดตัวค่ะทำไมวันนี้มันไม่สว่างเลยพี่ฤทธิ์
สว่าง
เหรอ อ่ะกินข้าวลูกกินข้าวคนเก่งจับตัวนั้นมากินหน่อย มากินข้าวนะลูกนะเสือหนูต้องมากินข้าวนะลูกหนูไม่มากินข้าวเดี๋ยวหนูไม่โตนะ เออเสือกินข้าวลูกคนเก่งคนเก่งกินก่อนกินก่อน ไอ้ดำก็กินก่อนอ่ะ เดี๋ยวเขาหิวเขาจะมากินเองอ่ะ แว่นเหรอพี่ฤทธิ์แว่นอยู่หลังตู้ โอ้ยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมโอ้น่ารักจังเลยแมวกินข้าวค่ะ น่าฮักน่าฮักพี่น้อง คุ้มพันกับไทยทุกมือละเพราะว่าคุ้มพันอยากเก็บภาพ ภาพที่น่ารักน่ารักไว้ค่ะ ก็ อัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็เผื่อ เอฟ ซี ท่านที่ชอบแมวก็จะได้ดูด้วยค่ะจะได้พักผ่อนหย่อนใจ เจริญหูเจริญตาคลายเครียดค่ะหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ โอ้ยอร่อยใช่ไหมลูก เบิ่งค่ะเบิ่งกินดีดี อาหารเปียกผสมข้าวสวยร้อนๆค่ะ คลุกข้าวสวยร้อนๆคุ้มพันกับบกล้าเอาพวกปลาทูให้มันกินหรอกค่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ากลัวมันติดคอน้องแมว ก็จะเป็นอาหารเปียก อาหารเปียกผสมกับข้าวข้าวสวยร้อนๆนะคะกินดีดีหรอก แต่ว่าเขาก็ที่กินเทละเล็กละน้อย ถ้าเขาหิวก็ที่มากินอีกนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูอำพันธ์ ตุลากันค่ะ ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูอำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อ่ากินเลยลูกกินเลย ถ้าหมดแล้วกระบะอื่นก็ยังมีอีก โอ้ อันนี้ กินจุนะเนี่ย สามตัวเนี่ย อร่อยใหญ่เลยเหรอ หืม อร่อยมากใช่ไหมลูก พี่ฤทธิ์เอากะละมังไปด้วยค่ะ กะละมังไปด้วย มันหมดแล้วแหละ อ่า ที่มีก็ไม่มากินเนาะ เออ นั่นน่ะ เนี่ยใหญ่เบ้อเลยกินตรงเนี้ยลูก เออ เก็บมา เก็บมา ไอ มีไอหมีลูกมา ลูกมา ลูกหมีมา ลูกหมีทองมากินข้าวมาลูกมา อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อ้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็มาคอเคลียร์อีกแล้ว ว้า กินข้าวเสร็จแล้วก็มานอน ขนปุกปุยอยู่เนี่ยค่ะ แมวเอ๋ยแมวเหมียวมากินข้าวลูก เดินเล่นละ ไหนอิ่มแล้วเหรอ โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้ว เออ มาหาแม่แล้วลูก โอ้โห พี่แฟดขึ้นเองเหรอ ใช่ไหม แฟดขึ้นเองเหรอ โอ้ดีจังเลย ถ้าตรงไหนมืดแฟดจะขึ้นเองเลย มากินข้าวลูก มาเร็ว ไปแล้วค่ะ ไปบดสุโตแล้วตรงไหนอิ่มแล้ว โอ้ ไปแล้วไปแล้วคนนั้น ไอ้ใครเนี่ยใคร ใครเนี่ย ไหนดูหน้าสิใครเนี่ย โอ้ น่ารักจังเลยเนอะ ไปทางโน้น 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 สวัสดี เอฟ ซี ก่อน วายวาย ครับผม น่ารักน่าชัง ลูกแมวโคมพันค่ะ อันนี้ชื่อเจ้าสี่พันครับผม สี่พันก็น่ารักด้วยค่ะเนี่ย สี่พันครับ ว้าว อ่ะแมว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  แมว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  อืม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 โอ้ ชอบเหลือเกิน ชอบชอบชอบขี้อ้อน แมวขี้อ้อนค่ะ แมวขี้อ้อน แมวขี้อ้อน แมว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 มานี่ลูกมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเจ้าดำมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไหนดูสิดูสิเจ้าดำดูสิดูสิดูสิรายงานตัวสิครับ โอ้ ผมชื่อทองดำครับ ผมชื่อทองดำครับผมไหนดูดิขาวตรงไหนมั่งอะขาวตรงคางกับปากว้ายน่ารักน่าชัง ขาวตรงคางกับปากพี่น้อง น่ารักไหมลูกโอ้ย ผมชื่อทองดำครับผมอิ่มข้าวแล้วครับ น่ารักค่ะ อีกตัวอื่นอื่นไม่รู้ไปทางไหนหมด เดี๋ยวจะตามไปสัมภาษณ์ก่อน อึบ วาย ผมชื่อผมชื่ออะไรเนี่ยผมชื่อสี่พันครับ สี่พันครับผมแมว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 มานี่ลูกมามากินข้าวเร็ว แมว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  ผมชื่อเสือทองครับเสือทองมากินข้าวลูกกินข้าวไปไหนอีกอะ สองตัวนี้ก็ มักอยู่กับคุ้มพันตุลากันนะคะ อ่าสี่พันกับทองดำอะ ดูอะไรลูกดูอะไร วาย ดูอะไรเนี่ย หมีทอง หมีทองมากินข้าวลูก อุ้ย เสือทอง เดี๋ยวตามไปดูก่อนไปไหนเนาะ ตามไปดูก่อนอันนี้คืออะไร อันนี้ชื่ออะไรครับ อันนี้เป็นทองเทาค่ะ ทองเทา ทองเทา ทองเทาน่ารักน่าชัง อ้า น่ารักน่าชัง ทำอะไรลูกทำอะไร ทำอะไรเหรอ ใส่ขน ใส่ขนใส่ขนเหรอ แล้วอีก เจ้าหมีทองไปไหนล่ะ หมีทองไม่เห็น จะไปถ่ายเจ้ากวางทอง กวางทองครับ กวางทองครับ เอ๊ะผมชื่ออะไร ผมชื่อหมีทองครับทำไมไม่ไปกินข้าวเหรอลูกปะไปกินข้าวนะลูกเนาะไปเร็ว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  เดี๋ยวเอาไปกินข้าวดีกว่า ไปกินข้าวดีกว่าไปกินข้าวดีกว่า อืมไปกินข้าวเร็ว ฮึบ นั่น กินเลยลูก หมีทองกินข้าวเลยลูก หมีทองครับ กินข้าวเร็ว ไม่ยอมกินข้าวไปเฝ้าประตู ไม่ยอมกินข้าวไปเฝ้าประตูเฝ้าประตู สวัสดีครับหมีทองครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วนอน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปหน้าประตูแล้วค่ะไปหน้าประตูแล้ว ที่ถ้าออกหรือเปล่าวะเนี่ย ไปเล่นกับครูฤทธิ์หน้าประตูแล้ว อ่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ